อีก300เมตรเลี้ยวซ้ายอีก300เมตรเลี้ยวซ้ายอีก 300เมตรเลี้ยว
รู้แล้วนะ
คุณมาผิดทางโปรดเลี้ยวกลับคุณมาผิดทางโปรดเลี้ยวกลับโปรดเลี้ยวกลับโปรดเลี้ยวกลับ
จะเอายังไงกันแน่ โอ้ย
คุณมาผิดทางอีกโปรดเลี้ยวกลับคุณมาผิดทางอีกโปรดเลี้ยวกลับโปรดเลี้ยวกลับโปรด
ទៅត្រង់ ទៅត្រង់ ទៅត្រង់
ตรงไปโลด ตรงไปโลด ตรงไปโลด
まっすぐ進む、まっすぐ進む。
바로 가다, 바로 가다.
Sigue recto, sigue recto.
ผิดทางเด้อ ผิดทางเด้อ ผิดทางแล้วเด้อ
โอ้ย
Arrive, arrive, arrived, arrive.
อะไรของมึง โอ้ย
ไปส่งบ้านหน่อย ฤทัย
บ้านคุณอยู่ไหนล่ะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปก็ได้ ไม่รู้จะรีบกลับบ้านไปทำไม กดมิเตอร์ด้วย ผมไม่สนใจหรอกว่ามันจะขึ้นไปเท่าไหร่ ผมบอกให้คุณทำอย่างนั้นเหรอ เราจะนั่งกันตรงนี้ เราจะนั่ง ฤทัยแปลว่าอะไร เพราะดีนะ คนไทยเดี๋ยวนี้ ชอบเปลี่ยนชื่อ อย่างกับชื่อจะทำให้ชีวิตตัวเองดี รวย แม้ว่าจะเลว คนรักผมก็เปลี่ยน ไลลา
ใครเหรอคะ
ผมอกหัก เปิดเพลงอกหักให้ผมฟังหน่อย ผมอยากขยี้ซ้ำให้มันตายไปเลย
อย่ามาฆ่าตัวตายในรถฉันนะ คุณยังดี มีเงิน มีชีวิตดีๆ
มีเงินแล้วไง ชีวิตดีแล้วไง คนที่ผมรักทิ้งผมไป ครับ CEO แก คุณชอบแบบนั้นได้ไง คุณคิดว่ายังไง
คือ
ห้ามตอบนะ ไม่ต้องตอบอะไรดังนั้น ผมตอบให้ เขารวยกว่าผมไง
อกหักแล้วไง ลองมาเป็นฉันไหม ข้าวจะกินยังไม่มี ตั้งแต่ออกจากคุกมาชีวิตตกต่ำสุด หางานทำพอเขารู้ประวัติก็ไม่มีใครเอา ผัวยังไม่เอาเลย ฉันน่ะไม่มีสิทธิ์อกหักไม่มีสิทธิ์กินเหล้าเมาเช็ดเหมือนคุณปัญหาคุณมันใหญ่มากเลยนะ ขอโทษค่ะ คุณน่ะ ไม่ได้เสียคนรักไปหรอก เพราะว่าเขาไม่ได้รักคุณ แต่เขาต่างหาก ที่สูญเสียคนที่รักเขาไป เพราะฉะนั้นน่ะ มันไม่มีอะไรที่ต้องเสียใจ คนที่รักคุณจริงๆ รออยู่ที่บ้านอีก2 คน คือพ่อกับแม่คุณ จบนะ
Don't worry about the thing, 'cause every little thing gonna be alright. Don't worry about the thing, 'cause every little thing is gonna be alright.
ไม่รู้ว่าพอจะหาคนขับรถผู้บริหารให้ผมสักคน ได้ไหม อยากได้ผู้หญิงนะ แค่พูดภาษาอังกฤษพอใช้ได้ ถ้ามีพรุ่งนี้เช้าให้เขามาหาผมนะ
สวัสดีค่ะ 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้เราจะได้เจอกับอากาศแปรปรวนแล้วนะคะ ต้องเตรียมพร้อมรับมือกันให้ดี
วันนี้เราจะไปเล่นสนามเด็กเล่นที่บึงกันไหม
แม่รีบไปขับรถนะลูก
ลมหนาวนะคะแผ่ลง
หนูไปอยู่กับป้าตุ้ยก่อนนะ
หนูไม่ชอบทีวีบ้านป้าตุ้ยตบกันตลอดเลย
การ์ตูนเรื่องอะไรอะลูกตบกันตลอดเลยอะฮะ
เมียหลวงค่ะ
เซลเซียสสองกระแสมาเจอกันก็จะทำให้อากาศมีความแปรปรวน มีฝนลมแรงเกิดขึ้นก่อน มีฝนนำมาก่อนหลังจากนั้นค่ะ อากาศก็จะเย็นลงนะคะ
เชิญด้านบนค่ะ
ใบขับขี่ล่ะ แล้วทำไมไม่ซีร็อกซ์มา อย่าเสียเวลาเลยนะ ผู้หญิงขับรถอะเงอะเงอะงะงะ ไม่เหมาะหรอก หน้าตาก็วังน้ำเขียวมาก Can you speak English?
Thai I try to
สำเนียงจ้อยมาก ฉันว่านะ ไปทำตัวให้สวย แล้วก็ไปสมัครเป็นสาวคาราโอเกะจะดีกว่านะ
Hello, do you need a taxi?
แปลว่า
สวัสดีครับ คุณต้องการแท็กซี่ไหมครับ
Have a good day is a sentence that whenever you want to say bye to your friend, you will use goodbye, have a good day.
ไม่ต้องทอนค่ะ
ขอบคุณค่ะ May I help you? Where are you going, sir?
รถไทยไม่รู้ว่าพอจะหาคนขับรถผู้บริหารให้ผมสักคนได้ไหม อยากได้ผู้หญิงนะ รู้สึกปลอดภัยดี แค่พูดภาษาอังกฤษพอจะได้ ถ้ามีพรุ่งนี้เช้าให้เขามาหาผมนะ
I will do my best.
ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นหรือไทยหวานใดจะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจใกล้ยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมา หนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมะลิวันอวนกลิ่นและคนมนทา โอ้ในยามนี้เพลินหนักหนา แสงทองนวลผ่องนภาแสงเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอน เฝ้าเชยชิดช้อนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงคำขานสอดคล้องกังวานสาบสานจับใจ เพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมะลิวัน อวนกลิ่นและคนมนทา